สไปดิสบิดายสุขีมันเสมอมันคือเก่าพ่อพี่น้องมือนี้มากินตำมังหงน้ากันเด้อมือนี้จะตำมังหงสุโบแมนตำมังหงกอดทํามักแตงพอดีได้มักแตงเพิ่นมักแตงไฮเซนโบแมนมักแตงปลูกอยู่ทงนาเนาแฝกแตงปลูกอยู่ทึงไฮฟอร์เซเน่เดี๋ยวน้อยสไปบอลเนี่ยแล้วมือนี้มือนี้เห็ดตำแตงใช่ปะตำแตงตำแตงไฮแตงมาแต่ไฮแต่หน้าใครเนี่ยคนว่า ใส่หนักริกลงไปแล้วนี่อูพริกคือเหวใช่ปะ ตำมักผิกกอรมันบอกวิธีปอกมุกแตงไม่ธรรมดา แต่ว่าวา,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 าด้กินมัแงแกงไฮได้ไง mm hmm. กินเฉพาะฤดูไฮยั่บ่ปลูก mm hmm. อยู่ไฮเฉพาะบ่เท mm hmm. ่านี้เห็ดไฮอยู่อ่ะ <พ>อเอาโมเขม่าเหเข่าแล้วตนน้นนาตำแบบรลงหาับางตนนน้ง <c oughs> ตนน้นนานาิชตำมะหงแบบหลงหับางก็ต้นนานาเลยต้นนานายาวๆนุๆนน่มๆ ຕຳກະຊ້ອຍໝາກແຕງກ່ອນຕຳໝາກເຜັດແລ້ວກະຊອຍໝາກຕງດອາເຄືອງມາສວນອບົ ก็น <formation jin inh throat> <at> ่าจะถ่ายไปได้ไลน์ใช่มือได้ไปใส่นี่ตำแตงมือนี่เมนูตำแตงเจ้าของบ้านเจ้าของเฮือนไปอยู่มาหลักตำมักแตงอยู่เฮือนเขามั้ยนี่ยโอปกติเมนูตำมังหงเนี่ยมือนี่เมนูตำมักแตงลองเบิ้งถ้าเบิ้งนำกันรสชาติจะเป็นยังไงโอ้ยสนับสนุนด้วยน้ำปลาตาปลาหมึกนี่ตำมักแตง ปกติตำมังหงมณีตำมักแตงเจ้าของเฮือนก็นบอยู่มาเลาะมาลักตำมักแตงอยู่เฮือนขาเจ้าเจ้าจของเฮือนอีกประมาณสองมงนสิมาวสันเดยคนเลยผสิมาตำมักแตงเบื้องมีอย่างอยู่ในเฮือนครัวจัดการหมดเลยม,นนา,มเาเนี่ยบุฟัวมีข้าวเหนียวบอกกันมีข้าวเหนียวเดี๋ยว,วตำมักแตงกับข้าวเหนียวแล้วก็แล้ว บบมยันซับแบบปอกๆๆๆๆๆกนไหมฮะโอ้ยอ้ปโอ้ปโอกยโอ้ยอ้ยโอยโอ้ยโยโอ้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 ยอคยโอ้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 อออ้

mắt <Nhạc> mắt <Nhạc> không thể không thể không thể. không mắt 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 tầm con nhỏ Hãy subscribe cho kênh Ghiền เข็มเค็มเค็มส้มตำไปไทยเป็นนัวใท้ได้เกลือกับน้ำป่ากับกะปิได้ปลาปิ้งกรอบๆมากับเนี่ยโ้สุดใจมาอืมอะไระแมนๆโอ้อันนี้เจ้าเฮดเองวะเจ้าวาจังไยใช่เจ้าวาจังไยใช่ ให้เราคิดไรมาบึงอันนี้เจ้าเห็ดเองเหัน,ม,นม,มีขายปะไม่ขายไปซื้อมาก,กินดีกว่าซื้อใส่ซื้อในเมืองก่อนนะเืี๋ยบ้างเท่าไหร่กันนี่นนาันเงินอันละพันห่ออันละพันเดี๋ยวชิมมันก่อนซ่าเสพนอนผู้บอลปะ ໂຫໂຫເນາະອັນ <pedestrian> ນ <funded> ີ <Cornell 3 dying> <laughs> ້ບໍ່ຮູ້ບໍ່ວ່ານີ້ໃຫ້ອັນນີ້ກະອັນນີ້ກະຊິວ່າລະວ່າໃຫ້ເຂົາເຕົ້າຄິລບໍ່ວมันຊິหมดທດ 小麦含硒。